คือเบสไม่ค่อยอ่านอะไรขนาดนี้เลยนะ นี่เป็นคลิปแรกที่เบสมาอ่าน inbox ทุกคนทำไมนมเล็กจังวะ ถ่ายรูปอ่อยเยอะเนาะ หน้าโคตรเข้มเหมือนกระเทยไปวันๆไม่ได้ไม่ใช่ดารา เป็นแค่นักมวยเก่า ตายแน่อีเบส ฮัลโหล อ่ะทุกคนเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ ก็สวัสดีนะคะ พบกับ Channel Kamsing Family ก็วันนี้นะคะเรานะคะจะมาเปิด inbox นะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน Direct IG หรือว่าในแชทใน Message Facebook นะคะ จะมาเปิดอ่านกันว่า เบสโดนใครด่าบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ตาม ไอ จี เบสอะก็จะเคยเห็นเนาะที่เบสเคยโพสต์ข้อความหนึ่งไป ก็คือมีคนส่งข้อความมาด่าเบส ซึ่งเบสบอกก่อนเลยนะว่า ไม่ใช่คนนี้เป็นคนแรกนะคะที่ส่งมา คือมันมีเยอะมากทุกคน เบสก็ไม่เข้าใจว่าเบสไปทำอะไรทำไมคนถึงแบบว่าด่าเบส แต่ว่าเบสก็เข้าใจแหละว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดนะเนาะ ฉันเจ็บ ทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหน ใครจะรู้ที่ผ่านมาทั้งหมด ฉันเป็นคนโดน แต่แค่ไม่มีน้ำตา ออกมาให้ใครได้รู้ ความจริงที่ซ่อนอยู่ กับรอยน้ำตา ร้องเพลงเฉย ตอนนี้นะคะทุกคนเบสก็เลื่อนจนสุดแล้วนะ เหมือนมันมันย้อนหลังให้แค่สี่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ คือเบสไม่ค่อยอ่านอะไรขนาดนี้เลยนะ นี่เป็นคลิปแรกที่เบสมาอ่าน inbox ทุกคน ใครนะคะที่พิมพ์มาว่าแบบพี่เบสน่ารักพี่เบสสวยเบสก็ขอบคุณมากๆนะคะ มากๆมากๆมากๆนะทุกคน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ออกคลิปหมดเนาะ เพราะว่าคลิปมันก็อาจจะยาวเกินเนาะ ถ้าแบบให้ออกทุกคนนะคะ เอ๊ะ เจอเจอแล้วหนึ่งคนนะคะ พิมพ์มาแปลกๆที่สุด อ้วนจังครับ อันนี้คือ story ที่เบสลงว่าเบสร้องไห้นะคะ ถ้าใครอยากเห็นให้ไปดูในเรื่องคุณชายใหญ่ ซึ่งเหมือนกับเบสนั่งแล้วใส่เสื้อแขนตุ๊กตานะทุกคน แล้วก็เขาก็ direct มาบอกว่าอ้วนจังครับ ทุกคนคือว่าการที่ทักว่าอ้วนนี่คือเจ็บมากเลยนะสำหรับผู้หญิงอะรู้ปะอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้คำถามนี้ไม่ควรถามนะคะ เป็นผู้ชายไม่ควรถามคำถามนี้กับผู้หญิงนะคะ มันแบบมันมันเกินไปนะคะ มีคลิปมาให้ดู ได้คลิปหนึ่งคืออะไร หล่อไม่ไหว เขาไม่น่าย้ายทีมเลยทุกคน อุ้ย ทำดีมากครับทำดีมากส่งรูปชะปุยมา <laughs> อยากให้พี่ถ่ายกับพี่ซิมอีกอะครับ ก็ไม่รู้นะว่าซิมอะเขาอยากออกช่องกับเบสหรือเปล่าต้องไปถามเขานะมันเล่นตัวทุกคนอยากฟังพี่เบสเล่าเรื่องแปลกๆที่เคยเจอเป็นกำลังใจพี่เบสเสมอเล่าเรื่องแปลกๆหรอ เรื่องนี้น่าจะแปลกสุดแล้วแหละที่แบบว่าอยู่ๆก็มีคนไดเรกมาด่ายาวมากนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูท้ายคลิปนะทุกคน นี่ทุกคนคนนี้คือใหม่ล่าสุดเลยนะสมเพศนี่เบสจะเอาให้ดูนะคะว่ามันด่าเป็นว่าอะไรบ้างเอาทีละประโยคที่น้องคนนี้ว่าเบสนะคะอายุยี่สิบทำไมนมเล็กจังวะ คือน้องๆคะไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ถ้ากรรมพันธุ์ของเราถ้าแม่ให้เรามาเท่านี้ก็ต้องเท่านี้นะเราไม่สามารถที่จะแบบว่าใหญ่โตแบบไม่ใช่แบบถ้างั้นเราอายุร้อยปีนมเราก็แบบทะลักทะลวงแล้วปะมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ให้มาเท่าไหนเรามีเท่านั้นเราจงภูมิใจกับสิ่งที่เรามีโอเคนะจบนะ <sighs> บ่ฮู้สิเว้าจังใดเลยบานที่นี่เว้าบ่ถูกเลยบานที่นี่ถ่ายรูปอ่อยเยอะเนาะถ่ายรูปอ่อยคืออะไรคือแบบว่าโชว์ไหล่แบบนี้หรอคือไม่ใช่ปะวะคือเราไปถ่ายรูปเราก็แบบอยากจะมีโมเมนต์แบบว่าใส่ชุดว่ายน้ำใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อเอวลอยบ้างคือคนอะไรจะแบบว่ามาใส่เสื้อปกปิดอะไรตลอดเวลาไม่ได้ประเทศไทยอากาศมันร้อนทุกคน ฉุนอีกแล้วฉุนน้ำลายกระเด็นเลย เบสก็เลยตอบไปว่าอิจฉาเหรอวายคือหน้าเบสก็คือแบบอิจฉาเหรอวาย ก็คือแบบประมาณนี้นะคือเบสตั้งใจจะแบบกวนตีนกลับนะคะอ่าประโยชน์ต่อมาก็คืออุ๊ยจะอิจฉาทำไมไม่ได้หน้าตาขี้เหร่สักหน่อย อันนี้คือหมายถึงชมตัวเองอยู่ใช่ปะ <laughs> อุ๊ยชอบจังมีคนประจานคันมืออยากแฮกไอจีจังอุ๊ยสมองไม่มีเหรอฮ่าฮ่าฮ่าอุ๊ยล่าสุดทำไมอุ๊ยเยอะจังอะ <laughs> น้องชื่ออุ๊ยปะจ๊ะ อุ๊ยล่าสุดคลิปที่มึงด่ากูกลายเป็นข่าวแล้วว่ะ อีสกอยว่ะปัญญาอ่อนบ้าผู้ชายระวังกูเฝ้าบ้านมึงนะ เจอกูแน่ที่มอกรุงเทพ มีดในมือสั่นจะแทงมึงตายแน่อีเบส ทุกคนเขาขู่ฆ่าเบสอะทุกคนตายแน่อีเบส คือคนเรามันเกลียดกันถึงขั้นฆ่ากันตายได้เลยใช่ไหมทุกคนอันนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงนะคือแต่ก่อนอะไม่เคยเชื่อนะแต่ตอนนี้เริ่มเชื่อแล้ว <sighs> เหนื่อยใจ เลื่อนลงมาอีก กูว่าแล้วใส่กางเกงขาสั้นไปหาผู้ชายให้ วาย คือใส่กางเกงขาสั้นเขาไม่ได้แปลว่าแบบจะเอาไปให้ผู้ชายอย่างนั้นนะคะ คือประเทศไทยมันร้อนนะคะ ประเทศไทยมันร้อน มันร้อนนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่นะคะไปอยู่ยุโรป พี่ไปอยู่เกาหลี พี่ไปอยู่อเมริกา พี่ไปอยู่ลอนดอน แล้วมันแบบอากาศดีหิมะตกเงี้ย พี่ก็คงจะไม่ใส่นะคะ กางเกงขาสั้นนะคะน้องขา เริ่มเกลียดเบสจากอะไร แล้วเบสทำอะไรให้ แล้วทำไมถึงมาด่ากันขนาดนี้ แล้วจะขู่ฆ่าด้วยอ่ะ คือแบบ คือมันเป็นกันขนาดนี้แล้วเหรอทุกคนโลกอะ ต่อมานะคะเราจะมาที่ Facebook นะคะ เรามีแฟนเพจแล้วนะคะ ทุกคนชื่อว่า Kamsing Family Channel นะคะ ทุกคนสามารถไปกด Subscribe เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่เพจ <laughs> ไปกดไลค์กด กดติดตามเพจไว้ กดไลค์เพจนะคะ Subscribe เฉยวะแล้วมันใน YouTube ปึ๊บ ดูอุ้ยอันนี้น้องทำอะไรอ่ะ อ๋อ น้องแคปรูปที่ดิฉันต่อยมวย แล้วส่งวิดีโออะไรมา
Y la cosa suena ra.
นะ ตูด เออตูด สุดยอดครับผม สุดยอดครับน้องครับ นี่คืออะไร อุ้ย พี่โบ๊ทกับพี่เบสทำอะไรอยู่คะ พอดีเจอพี่โบ๊ทอยากเจอพี่เบส อ้าวโบ๊ทแล้วแกไปทำอะไรอ่ะ ที่เวสเกต อ๋อ โบ๊ทต้องไปเล่นอันนั้นแน่ๆเลยแบบว่าฮาร์เบอร์แลนด์แน่ๆ เดี๋ยวนี้ทุกคนก็จะสงสัยว่าโบ๊ทหายไปไหน คือโบ๊ทเขาเล่นเกมนะคะ เขาไปทำช่องน้องโบ๊ททีวี ก็ไปกด subscribe ช่องนางด้วยนะ คือนางแบบว่าจริงจังกับการเล่นเกมมาก รักกันแทบตายเป็นได้แค่พี่น้อง อันนี้คือชื่อ Facebook ใช่ปะเฮ้ย นี่มันยุคสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วอะแต่ยังมีชื่อ Facebook นี่อยู่ เออ พี่ใช่พี่โบ๊ทไหม ไม่ใช่นะคะ จะเป็นแอดมินตอบนะคะในนี้ อันนี้อะไรอะเม้นด่าน้องเบสกันเกลือน อ๋อ คลิปที่เดี๋ยวจะแปะมาให้นะที่เบสหนีพ่อกับแม่ไปเที่ยวอะทุกคนแล้วทีนี้ก็เป็นข่าวใช่ไหมแล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่าเบสนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูซิว่าคนด่าว่าไงบ้าง คนด่าว่าช่วงนี้กำลังจะเข้าวงการรีบสร้างกระแสไว้ก่อน ไม่เกี่ยวนะ คือเอาจริงๆเลยนะ ต่อให้เบสเข้าวงการไม่เข้าวงการอะเบสก็จะพูดเสมอว่าเบสคือยูทูบเบอร์เบสรักยูทูบเบอร์เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเบสไม่จำเป็นจะต้องสร้างกระแสเพื่อให้ตัวเองแบบดังในวงการ เพราะว่าสิ่งที่เบสรักคือยูทูบเบอร์เข้าใจไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกคิดอะไรแบบนี้ได้แล้วนะว่าแบบเป็นเพราะว่าจะเป็นเข้าวงการเป็นแสดงหนังแสดงละครอะไรไม่ใช่ คือทั้งหมดอ่ะเบสก็ถ่าย YouTube ปกติ แต่ว่าเขาเอาไปลงข่าวเอาไปแบบว่าคนแบบว่าเอาไปด่ากันเอง ซึ่งเบสอะไม่ได้รู้เรื่องเลยนะทุกคนอ่ะทุกคนในเฟซก็เอาประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเหมือนจะเข้ามาทักทายมากกว่านะคะ ไม่ค่อยมีใครด่า ก็ส่วนใหญ่เขาจะไปคอมเมนต์ด่าเอานะคะเขาไม่ค่อยส่งข้อความมา เรื่องที่เป็นข่าวล่าสุดนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะขอพูดนิดนึงคือคนที่เขาด่าเบสนะคะที่เป็นข่าวเนาะคือเขาอะลบแชทไปแล้วมันก็เลยไม่สามารถเปิดให้ทุกคนดูได้ในคลิปนี้นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเบสแคปเอาไว้นะคะทุกคนเราเอาทีละประโยคนะคะทุกคนแต่งหน้าโคตรเข้มเหมือนกระเทยไปวันๆอะทุกคนคือถ้าไม่แต่งหน้าเข้มแล้วแต่งหน้าทำไมอะแต่งหน้าแบบว่าอย่างนั้นก็ไม่ต้องแต่งคือเบสอะจะเป็นคนแบบนี้นะถ้าไม่แต่งก็คือไม่แต่งถ้าแต่งก็คือแต่งซึ่งแต่งก็คือต้องแต่งให้รู้ว่าแต่งก็คือแต่งเข้มหน่อยแต่งให้มันมีสีหน่อยต่อมาที่ด่าพ่อนะคะว่าพ่อไม่ได้ไม่ใช่ดาราเป็นแค่นักมวยเก่าอะคือแบบอันนี้คือแบบถ้าไม่ชอบเบสก็ด่าเบสอย่าไปด่าพ่อแม่นะคะเขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้มาทำ YouTube เขาไม่ได้มาอยู่ใน Instagram เขาไม่ได้มาอยู่ใน Facebook เพราะฉะนั้นด่าก็ด่าเบสนะคะก็คืออันนี้ไม่ต้องพูดถึงพ่อก็ได้ก็คือพิมพ์ประโยคที่ด่าเบสมาเลยนะคะทุกคนไม่ต้องดีใจหรอกว่าจะได้เล่นละครคนอย่างมึงไม่มีทางเป็นดาราได้ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ <laughs> ก็รอดูแล้วกันนะคะในวันที่แบบละครเบสออกหนังเบสออกก็นะคะ <laughs> น่าหวั่นใจปะบางทีก็ไม่อยากทำตัวอะไรแบบนี้นะเพราะว่ารู้ว่าจะต้องโดนด่าอีกแต่บางทีมันก็อดไม่ไหวอ่ะคือคนเรามันก็ต้องฉุนนะทุกคนนึกออกปะคือเราก็ต้องมีอารมณ์ขึ้นบ้างเว้ยเราต้องตอบกลับบ้างเว้ยเราอย่าให้คนอื่นเขามาทำเราฝ่ายเดียวเข้าใจไหมทุกคนอีบ้านนอกเอ้ยเด็กอีสานโคตรจนเบสจะบอกนะคะว่าเด็กอีสานเนี่ยมีความสามารถทุกคนไปดูได้เลยค่ะว่านักธุรกิจหรือว่าดาราหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนอีสานเยอะแยะข่อยก็เป็นลูกหลานคนอีสานคือกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นคนอีสานเนี่ยเก่งทุกคนบ่ว่าสิเป็นนักธุรกิจดาราศิลปินหรือว่ายูทูบเบอร์เขาก็เป็นคนอีสานกันทั้งนั้นเบสบ่เคยอยากอายเลยที่เกิดเป็นคนอีสานเด้อค่ะคือเบสมักที่จะเว้าภาษาอีสานเบสมักไปเที่ยวขอนแก่นบ้านเกิดพ่อเบสมักที่จะไปเจอกับคนอีสานบ่อยๆแล้วก็เว้ากันเบสรู้สึกว่ามันคือภาษาอีสานคือมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นคนอีสานอย่าไปแคร์เด้อค่ะบ่ว่าไผสิมาเว้าจั่งใดสิมาด่าเฮาสิมาบูลลี่เฮาเฮาก็อย่าไปสนใจอย่าไปแคร์เด้อค่ะอย่างดาราดาราที่ดังคักๆของประเทศไทยก็คืออ้ายณเดชน์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการันตีเลยว่าคนอีสานหน้าตาดีทุกคนนะคะบ่ได้โม้เด้อค่ะแล้วมันก็จะมีอีกหน้าหนึ่งนะคะที่เขาส่งรูปเบสมาสองรูปนะคะทุกคนแล้วเขาก็ส่งข้อความมาต่อนะคะข้อความที่เขาส่งมาก็คือหน้าสดนึกว่านึกว่าอะไรวะเนี่ยนึกว่าหมดเน่าคืออะไรวะหน้าสดนึกว่าหมดเน่าคืออะไรวะงงนะใช้ภาษาไทยให้ถูกก่อนค่อยมาด่าคนอื่นชุดหน้านอนคืออะไรอีกอะประโยคนี้คือน้องสติจะด่าคนอื่นอะพิมพ์ภาษาไทยให้มันถูกต้องให้มันอ่านเข้าใจก่อนนะโคตรเชยเลยคืออะไรคืออะไรชุดชุดหน้านอนเนี่ยคือแบบโคตรเชยเลยอะไรคือชุดหน้านอนก่อนประโยคนี้อีกจิบิมียังวะฮ่าฮ่านึกว่ามีไข่วะกระโปก คนเขาก็ดูรู้ปะว่าเบสเป็นผู้หญิงอะหรือคือมาด่าหรือยังไง คือเบสว่าสมัยนี้นะกระเทยสวยกว่าผู้หญิงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมาด่าเบสว่ากระเทยนี่คือเบสไม่ได้รู้สึกเจ็บนะรู้สึกว่าตัวเองสวย แอปเสียงนะดูออกเสียงเพี้ยนมากโคตรแหบเบสแอปเสียงตรงไหน นี่ทุกคนนี่คือเลเวลเสียงปกติถ้าเบสแอปเสียงมันก็จะแบบว่า ทุกคนวันนี้นะเราก็จะมาถ่ายคลิป Kamsing Family Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิด inbox ให้ทุกคนดูกันนะคะว่ามีใครคอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง ไม่รู้ว่าทุกคนน่ะจะชอบหรือเปล่าคลิปนี้ <laughs> อันนี้เขาถึงเรียกว่าแอปเสียง you know เข้าใจปะ ถามว่าเจ็บไหมกับคำด่าก็เจ็บนะ เจ็บตรงที่แบบเบสด่าคืนไม่ได้ คือบางทีถ้าเกิดว่าเบสด่าคืน คนนั้นมันจะได้ใจไง เบสก็ต้องแบบว่าเก็บไว้เก็บไว้แบบด่าไม่ได้อะไรแบบเนี้ย เออนะ แต่ว่าถามว่าเสียใจถึงขั้นแบบร้องไห้เก็บมา down กับตัวเองไหมไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเบสเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่แบบ ก็แบบอืมอย่างเงี้ย พอคนด่าแล้วก็แบบอืมอะไรอย่างเงี้ย คือเออในที่นี้คือไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ คือคนที่เขาเกลียดไปแล้วเขาก็เกลียดไปเลยนะคะ เราไม่สามารถทำอะไรได้ เราก็ต้องทำใจนะคะทุกคนนะคะ แต่ใครที่ไม่ได้ด่าเบสนะคะเบสก็ขอบคุณมากๆที่อยู่เคียงข้างกันแล้วก็เข้าใจเบสนะคะ คือเบสรับรู้ได้ว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด แต่เบสก็อยากให้คนรักเบสมากกว่าคนเกลียด <laughs> คือบางทีเราก็แบบไม่ได้ทำอะไรจริงๆอ่ะ แต่ว่าคนก็ไม่ชอบอ่ะ เออ นะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Kamsing Family ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ให้กำลังใจนะคะ ส่งมากันเรื่อยๆ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวว่างเราจะไปตอบนะจ๊ะ ก็ติดตามเราทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube Kamsing Family แฟนเพจ Kamsing Family นะคะ แล้วก็มี IG Kamsing Family นะคะ IG เบส เบส Kamsing IG โบท โบท Kamsing นะคะ ก็ไปตามกันเยอะๆนะคะ มีอะไรอัปเดตกันเนาะทุกคน ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย